ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาอยู่ที่ท่าเรือหาดยาวจังหวัดตรังนะครับกำลังจะเดินทางข้ามไปที่เกาะลิบงนะครับเพราะว่าที่นั่นถือว่าเป็นแหล่งที่มีการจับแล้วก็ส่งออกปลิงแหล่งใหญ่ที่สุดแหล่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับเดี๋ยวไปที่นั่นก็คงจะได้รู้ว่าปลิงในธรรมชาตินี่เขาอยู่กันที่ไหนอยู่กันยังไงนะครับและทำไมที่นั่นถึงมีปลิงเยอะและที่สำคัญเวลาจับนี่เขาจะมีวิธีการจับอย่างไรและจับไปทำอะไรครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เกาะลิบงนั้นนะครับเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดตรังครับอยู่ห่างจากฝั่งบ้านเจ้าไหมไปทางทิศใต้ประมาณ2กิโลเมตรมีพื้นที่ประมาณ 25,000 ไร่ใช้เวลาเดินทางจากฝั่งแค่ประมาณ20นาทีเท่านั้นครับซึ่งนอกจากปลิงทะเลแล้วนะครับเกาะลิบงก็ยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพยูนฝูงใหญ่ที่สุดของประเทศไทยรวมไปถึงสัตว์น้ำชนิดอื่นๆอย่างโลมาฝูงนี้ด้วยครับระหว่างทางไปลิบงนะครับมีฝูงโลมามา3ตัวมาเล่นว่ายอยู่ข้างๆเรือครับโอ้สวยมาก นายกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้นายกเป็นนายกอบตที่นี่ครับ
ครับตำบลเกาะลิบงครับ
ตำบลเกาะลิบงมีตำบลเดียวก่อนนี้
ครับผม มีตำบลเดียวมี8หมู่บ้าน
อ๋อ8หมู่บ้านครับผม สงสัยครับนายก
ครับ
ทำไมที่นี่มีเพราะว่ามีปลิงเยอะเหรอครับ
อ๋อมีเยอะครับเยอะที่มันปลิงที่เกาะลิบงมีอยู่2ชนิด มันมีปลิงขาวแล้วก็ปลิงดำ
ขาวกับดำ
ครับผม
อ๋อเขาจับกันมานานเนี่ยครับปลิงที่นี่
นานแล้วครับก็ประมาณเกือบ100 ปีแล้ว
เป็น100 ปีเลยครับ ปลิงทะเลนี้นะครับนับว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของเกาะลิบงเลยก็ว่าได้โดยชาวบ้านที่นี่ก็มีการจับปลิงทะเลกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยากันแล้วล่ะครับโดยในสมัยก่อนนั้นปลิงถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากจนต้องมีการเรียกเก็บภาษีกันเลยทีเดียวนะครับโดยปลิงที่จับได้ทั้งหมดก็จะถูกนำมารวบรวมไว้ที่เกาะลิบงก่อนที่จะถูกส่งออกไปยังต่างประเทศจนชาวบ้านแถวนั้นเรียกเกาะลิบงว่าเป็นเมืองท่าปลิงนั่นเองครับ แล้วเขาเวลาเขาเก็บนี่เขาเก็บกันยังไงครับปลิงมันอยู่ตรงไหนของทะเลอะไรยังไงนายก
อ๋อ ปลิงมีการเก็บมี2วิธี
ฮะ
คือดำเราจะนั่งเรือไปดำช่วงน้ำมันใสๆ
ครับผม
แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งคือเดินหา เวลาน้ำมันลงอ่ะน้ำลงน้ำประมาณแค่หน้าแข้งอ่ะ
อ๋อ ครับผม
มันจะนอนอยู่เรียงอยู่บนพื้นอ่ะบนทราย
แล้วต้องไปดูบ้านไหนอะไรยังไงครับถ้าจะมาขอดูวิธีเก็บจับปลิงอะครับ
เอา ต้องไปที่บ้านบางบ่าวครับ
พี่บางบ่าวอะครับ
ครับผม
อ๋อสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้โห นายกเขาบอกว่า ให้มาเจอพี่บางบ่าวเป็นปราชญ์เรื่องปลิง
ครับผม ครับผม
<laughs> เดี๋ยวมาขอความรู้เรื่องปลิงหน่อยนะครับ
ได้ครับได้
ครับ พี่บางบ่าวนี่จับปลิงมานานยังครับ
ปีนี้ก็22 ปีแล้ว
22 ปีแล้วเหรอ
ครับผม
โอ้จับปลิงอย่างเดียวเลยเรียกว่าเป็นอาชีพหลักเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ก็ปลิงเป็นอาชีพหลักอย่างอื่นก็มีมาผสมด้วยไง
ส่วนใหญ่คนจับปลิงที่นี่เยอะไหมครับเกาะลิบง
เกาะลิบงก็มีอยู่ประมาณสัก ที่เป็นหลักๆถ้าดำน้ำก็ประมาณสัก6-7 คนได้ผม
แล้วถ้าไปเดินหาตามชายหาดนี่
เดินนี่ เยอะแยะเพราะว่าเขาไปหาหอยจากตีนแล้วก็ติดมือกลับมาด้วยไงมันอ
อ๋อ
ยู่ที่เดียวกัน
แล้วอย่างไปดำนี่เขาดำกันได้ ช่วงไหนเขาต้องดูอะไรบ้างครับไปดำจับปลิง
ก็ ช่วงน้ำมันจะนิ่งๆหน่อยถ้าน้ำมันเชี่ยวมันดำยาก
การดำน้ำหาปลิงนี่นะครับบางบ่าวบอกว่าจะต้องดำในช่วงที่น้ำใสแล้วก็นิ่งครับนั่นก็คือช่วง 12 ค่ำไปจนถึง 14 ค่ำโดยภายใน 1 ปีนั้นจะสามารถดำหาปลิงได้ประมาณ 5-6 เดือนครับก็คือตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมไปถึงช่วงเดือนเมษายนครับเพราะว่าถ้าหลังจากเดือนเมษายนเป็นต้นไปนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงมรสุมน้ำก็จะขุ่นทำให้การดำหาปลิงนั้นลำบากมากครับจะถึงแล้วเหรอครับ
เห็นไหม
ตรงนี้เหรอ
ครับผม
ข้างล่างมันเป็นไงฮะเป็นหินเป็นอะไรยังไง
เป็นทรายตรงนี้จะเป็นทราย
เป็นทราย
กับหญ้าทะเล
ทรายกับหญ้าทะเล
ครับผม
บริเวณที่จะพบปลิงนะครับก็ต้องเป็นพื้นทรายที่อยู่แถวแถวแนวหญ้าทะเลครับเพราะว่าจะมีเศษอินทรีย์วัตถุปะปนอยู่กับเม็ดทรายเป็นจำนวนมากซึ่งปลิงก็จะมาดูดกินเม็ดทรายแถวๆนี้เป็นอาหารนั่นเองครับส่วนอุปกรณ์ในการจับนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับมีเพียงแค่รองเท้าพลาสติกถุงมือหน้ากากดำน้ำและที่สำคัญก็คือนี่แหละครับปั๊มลมครับ พร้อมแล้ว เอาเลยครับ บางบ่าวพร้อมแล้วไป เข้าใจแล้วว่าทำไมบางบ่าวต้องใช้เรือลำเล็กมาในการออกมาหาปลิงนะครับเพราะว่า พอลงไปในน้ำก็จะเดินไปพร้อมกับสายอากาศนะครับแล้วก็ลากไปด้วยตอนนี้เรือก็เหมือนกับติดตัวไปเดินไปหาปลิงที่ไหนเรือก็จะตามไปด้วยเลยครับ มาแล้ว โอ้บางบ่าวขึ้นมาแล้ว โอ้มาเต็มเลย ไหนปิง
ยังไม่มี
อ่ะ
<laughs> ยังไม่เจอ เที่ยวแรกไม่เจอ
ไม่เจอปิงเลยครับ
ไม่เจอเลยบางวันก็ไม่ได้บางวันก็ได้
แล้วทำไมไม่ใช้วิธีอื่นน่ะจะได้จับได้ปิงเยอะๆ
ใช่ วิธีอื่นมัน
แบบว่า แผลอวนวางข่ายดัก
ก็ผิดกฎหมายแล้วก็มันแบบล้างผลาญในแบบนั้นอ่ะทำได้ก็ปี2 ปีก็หมดแล้วทีนี้จะทำอะไรอ่ะ เนี่ยผมทำแบบนี้20 ปียังไม่หมดแต่ถ้าใช้อวนไม่เกิน3 ปี
หมดแน่
หมดแน่นอนไม่เหลือ
ไม่เหลือปิงสูญพันธุ์เลย
สูญพันธุ์เลย
อ๋อ
โลหมื่นก็ไม่รู้จะหาที่ไหนอ่ะ
อย่างนี้เราก็ต้องทนเหนื่อยเหนื่อยหน่อย
ต้นหน่อย
อืม นี่แหละครับการดำน้ำหาปลิงไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับต้องมีทั้งความอึดและความชำนาญแต่ว่าระหว่างที่บางบ่าวนั้นกำลังดำลงไปหาปลิงทะเลอีกรอบหนึ่งผมจะขอพาไปดูการหาปลิงทะเลอีกวิธีการหนึ่งนะครับซึ่งง่ายกว่านั่นก็คือการเดินหาตามชายหาดเวลาที่น้ำลงนั่นเองครับ
ก็คือปกตินี่น้ำมันจะเต็มไปถึงนู่นเหรอ
ครับถึงชายหาดเลยครับ
โอ้แต่ว่าวันนี้นี่น้ำมันลงนี่ไปน่าจะเป็นกิโลเลยนะพี่
ครับนี่ถ้าว่าน้ำใหญ่ลงมันลงไปอีกน้ำใหญ่
อ๋อ
ช่วงหนึ่งค่ำน้ำใหญ่
ครับผมน้ำลงเยอะนะครับเดี๋ยวตามไปดูเวลาพี่เขาจับปลิงเขาจับยังไงอุปกรณ์ไม่มีอะไรเลยมีถุง
ไม่มีครับมีแต่
มี
ใส่ปีก
อย่างเดียว
สำหรับการเดินหาปลิงตามชายหาดแบบนี้นะครับใช่ว่าจะเดินกันได้ทุกวันนะครับเขาต้องรอช่วงเวลาที่น้ำลงมากๆหรือว่าช่วงหนึ่งค่ำครับ
ตัวใหญ่ไหมโอ้
เขามารับซื้อกิโล
โหนี่
3,000
อันนี้ดูก่อนนี่คือใหญ่มากนะครับใหญ่ เกินคืบอีกอะแดเนียลจับให้พี่ดู พี่กลัว โอ้ โหตัวใหญ่มากโหนี่ถือว่าใช้ได้ไหมพี่
ครับใช้ได้เลยขนาดนี้ครับ
อ๋อโอ้อันนี้พอขึ้นมาจากน้ำนี่เขาก็จะเหมือนมันจะ ตัวมันจะเล็กลงไหมพี่นะ
ครับตัวจะเล็กลงก็คายน้ำออก
มัน อ๋อเหมือนมันค่อยๆตัวแบนลงเนาะ
ครับ
อ๋อครับผมแต่ว่าเดี๋ยวลงถ้า ลงน้ำใหม่ๆก็พองขึ้นมาใหม่
ครับก็พอขึ้นอีก
อ๋อโอเคนี่เราก็เก็บกลับบ้านอย่างนี้เลย
ครับ
ไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายครับ
มา
หลังจากที่ได้ไปเห็นการเดินหาปลิงตามชายหาดแล้วนะครับกลับไปดูทางด้านบางบ่าวดีกว่าครับที่ตอนนี้น่าจะได้อะไรติดไม้ติดมือขึ้นมาแล้วล่ะครับ
โอ้ ได้มาแล้ว2 ตัว โอ้ตัวใหญ่มาก สุดยอด แต่ตัวแข็งมากเลยอะ นี่โอ้โหพ่นนะนี่ฮะอันนี้ปิงขาวเนาะ
เป็นขาวเป็นขาว
โอ้โหนี่ตัวใหญ่อันนี้ถือว่าใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ๆตัวนี้ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่เลย
นี่ใหญ่เลยนะโอ้โห
ครับผม
นี่เจอตรงไหนนี่
เนี่ยดำหาไปเรื่อยๆเนี่ย
โอ้นี่กำลังนี่บีบพ่นน้ำออกมาทางก้นนะครับ นี่ดูหน้าตาจะมีไอ้จุดเป็นสีเหลืองๆเหลืองๆแซมอยู่นะครับ
ครับผม
โอ้ลำตัวเป็นตุ่มๆหนามๆ สวยโอ้เดี๋ยววางก่อนวางก่อน
พ่นน้ำแล้วพ่นน้ำแล้ว
พ่นน้ำแล้วจริงๆถ้าเป็นปกติก็จะเดินทั้งวันถึงเย็น
ไปเรื่อยๆทั้งวันทั้งคืนทั้งวันเลย
เดินไกลไหมเดินทีนึงอะ
ก็
จากไหนถึงไหน
ก็โน่นน่ะหัวเขาด้านโน้นเนี่ย
ฮะ
แล้วก็โน่นขึ้นในด้านโน้นก็ประมาณ3
ฮะ
ชั่วโมงต่อครั้ง
เดินจาก ตรงนู้นไปถึงฝั่งนู้นน่ะเหรอ
ครับผมไปเรื่อยๆ
ประมาณ 4-5 โลอ่ะ 4-5 กิโลเมตร
ก็3-4 ชั่วโมง
3-4 ชั่วโมงก็จะเดินหาอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ๋อ
นั่นนะถ้าเครื่องไม่ดับนะถ้าเครื่องดับก็ต้องขึ้น
เครื่องออกซิเจนไม่ดับนะ
นะครับผม
เอาละตอนนี้ได้ปลิงมานะครับ2ตัวนะครับ สดๆจากทะเลเดี๋ยวจะติดตามปลิงขึ้นไปที่ฝั่งนะครับบนเกาะลิบงไปดูว่าวิธีการขั้นตอนในการแปรรูปปลิงแบบนี้นะครับก่อนที่จะนำไปขายไปส่งออกนี่เขาต้องทำอะไรยังไงบ้างครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ โอ้พ่นน้ำสิลูก